เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา วิทยาลัยพยาบาลตำรวจได้สืบสานประเพณีไทย ร่วมถวายเทียนพรรษา ซึ่งมีขบวนแห่เทียนพรรษาจากวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ ถนนอังรีดูนัง เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ไปยังวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร โดยมีท่านผู้บังคับการวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ พลตำรวจตรีชนินทร์ สุดโนรีกูลเป็นประธาน พร้อมด้วยคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาพยาบาล ร่วมขบวนแห่เทียนพรรษา เพื่อเป็นพุทธบูชา ถวายณวัดประทุมวนารามราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เหมือนกัน
ทุติยะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในพุทธกาลสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นวันที่ เอ่อไม่มีไฟฟ้าใช้ เราก็จะต้องพยายามที่จะให้ พระมีไฟฟ้าใช้ก็โดยการจุดเทียนในการทำ กิจวัตรในทำการทำวัดของพระ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตเนี่ยพอเรา ก็ได้รวบรวม เทียนกลายเป็นต้นเทียนเพื่อ ถวายแก่พระสงฆ์เพื่อสามารถจะทำวัด ต่างๆได้ได้ร่วมแรงร่วมใจกันของทั้งคณาจารย์และนักศึกษา ของวิทยาลัยพยาบาลตำรวจเพื่อให้งานนี้ถึงจะเหนื่อยยังไงแต่ก็สามารถจะสำเร็จไปได้ด้วยดี
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ